สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์แล้วก็ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ การทำนายก็จะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่เนาะ Time stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มที่คนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดเป็นยังไง Devil Chariot ห้าถ้วย Temperance นะคะ แล้วก็เจ็ดดาบ หลักๆเลยนะ คนโสดเนี่ยมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ มีคนที่อยู่ในใจที่คุณยังส่องเขาอยู่ ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังแอบดู ยังอยากรู้เรื่องราวของเขานะคะ บางทีคนเก่าเนี่ยหรือคนในใจของคุณน่าจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมีคนคุยหรือไม่โสดนั่นเอง คนคนนั้นนะคะ ยังมีพันธนาการถึงอยู่ อยู่ๆ อยู่ดีๆอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะลืมเขาไปแล้วในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แต่ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่เหมือนอะไรที่มันเก่าๆ อะไรที่เป็นอดีตนะจะผุดขึ้นมาในความคิด ในสถานการณ์ ความคิดในความรู้สึกของคุณนะคะ หรือด้วยอีกอย่างหนึ่งคือ เจอคนใหม่ๆเข้ามาที่คนคนนี้ คนใหม่คนนี้เข้ามารีมายบางอย่าง เกี่ยวกับคนเก่าของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือวิธีการคุยที่มันมีความคลับคล้าย คลับคลา เกี่ยวกับคนคนนี้ที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ชาวต่างชาติ ความรักทางไกล ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะคะ ส่วนทีนี้คนคนนั้นล่ะ คนในใจของคุณสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง คนเนี้ย มีอิทธิพลเนี่ยนะคะ อืม ก็จริง เขาไม่โสดจริงๆด้วยนะคะ เขามีคนรัก เขามีความสัมพันธ์ของเขาอยู่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะถูก control นิดหนึ่งนะคะ อยู่กับความสัมพันธ์ที่ถูกจัดการจุกจิกนิดหน่อยนะคะ ค่อนข้างจะ control เขาเลยแหละนะคะ ทำอะไรไม่ค่อยที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยได้เป็นตัวของตัวเองทุกอย่างจะต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ในนู่นในนั่นในนี่ในขอบเขตของความสัมพันธ์ของเขานะคะ อืม ที่ในที่เนี้ยฝั่งของเขานะ อาจจะเป็นชาวไฟเหมือนกัน ชาวสิงห์เด่นที่สุดนะคะ ไฟได้เมษสิงห์หรือธนูนะ แต่ในเนี้ยสิงห์ค่อนข้างเด่น จะมีปัญหาในเรื่องของความหึงหวง ความยึดติดต้องตัวติดกันต้องนั่นต้องนั่นต้องนี่นะคะ อึดอัด อืม มีปัญหาในเรื่องของปากเสียง หรือการสื่อสารบ้างเล็กน้อยนะคะ ในฝั่งของเขานะ ทีนี้ไปต่อกันที่ความคิดความรู้สึกเขาล่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงนี้ ดูสิ Tower Judgment Death เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันเป็นการจบความสัมพันธ์ที่กระทันหันเกินไปหน่อยนะคะ กระทันหันไม่ทันตั้งตัว หรือจบกันแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นแบบงงๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนยังมีอะไรบางอย่างติดค้างกันอยู่ แล้วเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ พอไม่มีคุณนะคะ พอทุกอย่างมันแยกย้ายกันไปแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลย เขาไม่น่าที่จะต้องจบแบบนั้น เขาไม่ควรที่จะทำแบบนั้น หรือตัดสินใจแบบนั้น นะคะ และดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้เขาเนี่ยอยู่ดีๆนึกถึงคุณ ขึ้นมานะคะ เนี่ยมองว่าน่าจะเป็นความฝัน ฝันถึงคิดถึงหรือเจอบางอย่างที่รีมายเกี่ยวกับคุณเหมือนกัน นะคะ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะยังเปิดโอกาสนั้นให้เขาอยู่หรือไม่ นะคะ เดี๋ยวขอวางตรงนี้แล้วกันนะ อืม ทีนี้ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ Chariot คุณก็มองว่าเขาก็คงจะลืมคุณไปแล้วด้วยซ้ำอะ เป็นแค่เราคนเดียวหรือเปล่าที่ยังคงคิดถึงเขาอยู่ ที่ยังคงคิดถึงเขาที่ยังมีพัฒนาการที่ยังรู้สึกว่าก็ตัดได้ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะ แต่อยู่ดีๆก็วนกลับมาในความคิดในความรู้สึกเนี่ย มันเป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกแต่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่คุณนะคะ แต่มันเป็นเหมือนบางอย่างที่สื่อถึงกันระหว่างคุณกับเขาอะ ที่มันคอนเน็กกันอยู่ คุณรู้สึกดีฟถึงเขา เขารู้สึกถึงคุณ มันเหมือนเป็น คลื่นวิทยุที่มันจูนติดกัน นะคะ และถ้าเขากลับมาพูดคุยสื่อสาร ก็มองว่าคุณก็จะให้โอกาสนั้นนะ หรือยังเปิดโอกาสนั้น ให้ได้มีการพูดคุยกันอยู่ นะคะ อืม ขอดูข้อความเขาหน่อย ไม่ได้เปิดนานแล้วนะสำหรับเนี่ย อ่ะ I think so yes ฉันก็คิดอย่างนั้น ฉันก็คิดแบบเดียวกันกับคุณนั่นแหละ แต่ฉันก็กลัวที่จะคุยกับคุณนะ เขาบอก ฉันจะไม่กล้ามองหน้าคุณเลยอะมองหน้าไม่ติด เพราะเขาก็ทำไว้เจ็บแสบเหมือนกันเลย ทิ้งบอมเอาไว้ให้กับคุณนะคะ เขาไม่รู้เขาต้องมองหน้ายังไง แล้วเขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆนะ อืม เขาก็หวังว่าคุณจะยังรอเขาอยู่ หรือเขามองว่า เอ๊ะ จะมี แถวๆนั้นน่ะ ที่คุณใช้ชีวิตอยู่ มีใครอยากจะจีบคุณอยู่หรือเปล่า มีคนที่แบบ ชอบคุณอยู่ไหมอะไรเงี้ย เขาก็กลัวตรงนี้เหมือนกันนะคะ อ่า เก็บแบบ ไปต่อกันที่บทสรุป นะคะ บทสรุปของคนโสดอะ จะเป็นยังไง เจ็ดไม้เท้า คิงถ้วย หนึ่งเหรียญ โอกาสกำลังจะเข้ามานะ โอกาสการสื่อสาร โอกาสการกลับมาของเขากับคุณจะเข้ามา แต่ว่าไม่ได้หวือหวานะ เข้ามาจะมีการพูดคุยทักทายบางอย่าง แล้วก็นิ่งๆกันไป นะคะ อยู่ที่ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อุปสรรคตรงเนี้ย มันมากน้อยแค่ไหน ถ้าอุปสรรคฝั่งคุณคือการบล็อกเขา เขาก็กลับมาไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเขาบล็อกคุณก็มีโอกาสที่เขาจะ unblock อันนั้นนะคะ ปลดบล็อก แล้วมีการสื่อสารกัน แต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีการขับเคลื่อนนะ เพราะฝั่งเขาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โสด อืม มันก็อาจจะต่ออะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไพ่บอกว่าให้รักตัวเองก่อน Healing Family Issue อ่า Chemistry ระหว่างคุณกับเขายังมี ยังมีบางอย่างที่ดึงดูดต่อกันค่อนข้าง strong นะคะ ยังมีมันเป็นเหมือนแรงดึงดูด เป็นแม่เหล็กที่ยังถึงกันอยู่นะคะ มันเป็นการกลับมาเพื่อ heal บางอย่าง เพื่อเคลียร์ เพื่อปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันติดค้างกันอยู่นั่นเอง นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงฝั่งคุณ เจ็ดไม้เท้า หกไม้เท้า รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ อาจจะมีอุปสรรคตรงกลางบางคนเนี่ยเป็นในเรื่องราวของสถานอ่า เขาเรียกอะไร สถานที่เป็นความรักทางไกล โลกออนไลน์นะคะ หรือบางคนจะเป็นในเรื่องของศาสนา นะคะ ศาสนา ภาษา ความเชื่อ นะคะ ทัศนคติบางอย่าง คือมันเป็นเหมือนบางอย่างที่ที่มันมีช่องบาง อ่า บางๆกั้นอยู่ระหว่างคุณกับเขาที่จะต้องฝ่าฟันหรือพยายามที่จะ เอาชนะ เพื่อความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้พัฒนาค่ะ หรือบางคนจะเป็นในลักษณะของที่บ้าน คุณไม่ชอบเขาที่บ้านเขาไม่ชอบคุณหรือเพื่อนอาจจะไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่ นะคะ แต่คุณยังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้นะ ไอ้อุปสรรคเนี้ยมันไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่โตขนาดนั้น ฉันสามารถทำได้ ฉันเชื่อมั่นมากเลย และฉันเชื่อมั่นในความสัมพันธ์มากว่าหลายๆอย่างเนี่ย มันไปได้อะ มันยังไม่ใช่จุดที่จะสรุปได้ นะคะ ทุกอย่างมันต้องดูไปต่อต่อไปอะ มันยังไปต่อได้ มันยังมีบทที่สอง มีบทที่สาม มีบทที่สี่ มันยังไม่ถึงตอนจบที่จะสรุปได้เลยนะคะ ยังต้องเรียนรู้ต่อไป และคุณก็ยังอยากที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับตัวตนของเขา นะคะ ยิ่งรู้จัก ยิ่งรู้สึกว่า เขามาเติมเต็ม บางอย่างให้กับคุณน่ะ ที่คุณรู้สึกว่าแบบ มันเป็นความสดใส มันเป็นความสุข อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในช่วงของปลายเดือนจะมีอะไรมาขัดจิตขัดใจคุณสักนิดนึงนะ ขยายนิดนึง The Moon อ่ะอาจจะมีในเรื่องราวของบุคคลที่สามในที่นี้ไม่ได้จำเป็นแต่เป็นในเรื่องของเอ่อ ชู้สาวเสมอไปจะเป็นคนรอบข้างอะค่ะอาจจะมาพูดหรือมาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะไม่ได้สนับสนุนในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมาทำให้เรารู้สึกว่า มันหน่วงมันดิ่งได้นะคะฉะนั้น ต้องใจแข็งนิดนึงนะคะใจแข็งนิดนึง ต่อไปฝั่งของเขาค่ะสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไร สี่ดาบ ก็ไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้สนใจหรือโฟกัสในความรักจ๋าขนาดนั้นนะ คือถ้าความรักมันดีก็คือดีไม่มีปัญหาก็คือดีสำหรับเขาแล้วอะ อืมไม่มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะมันก็คือดีแล้วไปแบบเรียบๆเรื่อยๆสบายๆคุยบ้างไม่คุยบ้างแต่ก็เราก็รู้กันอยู่ว่าเรารู้สึกดีๆต่อกันแค่นั้นเองนะคะและช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขาจะต้องโฟกัสบางอย่างด้วยอะเรื่องงานนะคะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการ balance ชีวิตตัวเองเขามองว่าถ้ามันดีถ้ามันใช่มันจะเดินไปเป็นตามธรรมชาติของมันเองถ้ามันดีความสัมพันธ์ก็จะดีของมันเองอ่ะอืมถ้าใช่มันก็ไปต่อด้วยตัวของมันเองเขามองแบบนั้นเขาเชื่อในโชคชะตาเขาเชื่อในสิ่งที่ ที่เป็นคู่กันน่ะโดยที่ไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรมากมายเวอร์วังอลังการขนาดนั้นอันนี้คือสถานการณ์ฝั่งเขานะคะ ต่อไป ความคิดความรู้สึกค่ะที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง The World Death เขามองว่าการได้พบเจอคุณการได้คบกับคุณได้รู้จักกับคุณได้คุยกับคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เขาเคยผ่านช่วงเวลาของความเจ็บปวดการจบความสัมพันธ์มานะคะโอเคแล้วเขารู้สึกว่า ก็ต้องยอมรับว่าเขาเปิดใจไม่เปิดใจแต่อาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากพยายามอะไรมากเกินไปในความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ได้อยากพยายามหรือทุ่มเทในความสัมพันธ์มากจนเกินเหตุ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะพยายามมาเยอะมากให้ความสัมพันธ์เป็นโลกทั้งใบของเขาจนเขาเนี่ย ไม่ได้สนใจเรื่องของการงานหรือการเงินหรือเรื่องอื่นๆโฟกัสแต่เรื่องของความรัก จนมันจบไม่สวย ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนบทเรียนที่เขารู้สึกว่าถ้ามันใช่มันจะไปต่อได้เองโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย นั่นเองนะคะเป็นที่มาถามว่าเขารู้สึกดีรู้สึกชอบ ชอบค่ะรักแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของเหตุและผลเข้ามามากกว่าในเรื่องราวของความรู้สึก ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ คิดเกี่ยวกับเขาเยอะแยะไปหมดเลยว่าทำอย่างนี้เขาจะชอบไหมทำอย่างนั้นเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรพยายามศึกษาเกี่ยวกับตัวตนของเขาและอย่างที่บอกค่ะว่าบางคนอาจจะเป็นความรักทางไกลอาจจะมีความวิตกหรือคิดเยอะนิดนึงนะคะและกลัวมากเลยว่าเราจะมีบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้กลัวในเรื่องราวของการที่จะทะเลาะกันฉะนั้นเราแคร์ความรู้สึกเขามากๆนะคะเราไม่อยากจะไปกดดันเขาเราไม่อยากจะไปแบบ control หรือตีกรอบอะไรเขามากมายเพราะเดี๋ยวเขาจะอึดอัด เราขออึดอัด เองดีกว่า คนที่อึดอัดคนที่รู้สึกว่าเหนื่อย สักหน่อยนึงในความสัมพันธ์ก็จะเป็นตัวเราเป็นหลักๆนะคะ เพราะเราจะค่อนข้างพยายาม มากกว่าเขา นะคะ ไปต่อที่บทสรุป สี่ไม้ Temperance หกถ้วยนะคะ บอกเลยความสัมพันธ์เนี้ย เรียบๆแต่สบายใจ สบายใจไปเรื่อยๆนะคะ มีการดูแลซึ่งกันและกันแหละ แต่เป็นการดูแลที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่มันเป็นความความอบอุ่นน่ะ เป็นความอบอุ่น เป็นความสุขใจนะคะ แบบเรียบๆเรื่อยๆนะคะ ปรับตัวซึ่งกันและกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่เข้ามามันคือบทเรียน มันคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรที่แบบปัญหา ให้คุณรู้สึกว่าทุกข์ใจหรือปวดหัวอะไรมากมายนะ ไปเรื่อยๆจริงๆนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป และความสัมพันธ์นี้ อ่า ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยอ่ะ ไปต่อได้นะคะ และคุณกับเขาก็เป็นสัญญาณของคู่กันมาก่อน บางคนเป็นคนรักเก่ากลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือบางคนเนี่ยเป็นคนรักในอดีตชาตินะคะ ที่วนกลับมาได้เจอกันอีกครั้งได้รักกันอีกครั้งนั่นเองนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่ค่ะ ให้สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ฝั่งคุณ สี่ถ้วย อืม โอเค อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นคนรักนะ เป็นคู่กัน แต่ว่า ค่อนข้างจะใช้เวลาด้วยกันเนี่ยน้อยหน่อย หรืออยู่ด้วยกันแต่ว่ามันมีช่องว่างตรงกลาง นะคะ แต่มันไม่ใช่ช่องว่างที่มีปัญหาหรอก แต่เราแค่รู้สึกว่า เขาไม่ค่อยสนใจเรา เขาเพิกเฉย เขาดูนิ่งๆ เขาดูสนใจแต่ตัวเอง หรือสนใจกับอะไรที่เขาโฟกัสอยู่ จนเรารู้สึกว่าเราถูกเพิกเฉย เราต้องการการเติมเต็ม แต่เขาก็ไม่ค่อยเติมเต็ม แต่ถามว่าทุกข์ไหม ก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้น แล้วก็อยู่ได้ เริ่มเคยชินกับวิถีแบบนี้ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรแย่หรอกมั้ง มันก็ยังเป็นไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างจะมี ปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นในช่วงของปลายเดือนนะคะ จะมีการคุยหรือใช้เวลามากขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ จะค่อยๆดีขึ้น จะมีการคุยกันใช้เวลากันความอบอุ่นใจอะไรก็จะมีเข้ามามากขึ้น แต่ให้ระมัดระวังว่าบางทีอะเพลินไง เพลินจนพูดนั่นพูดนี่นะคะ อาจจะพูดไม่เข้าหูกัน มี นิดนึงนะคะ ที่ขัดใจขัดใจกันบ้างในเรื่องของคำพูด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ อืม ฝั่งของเขาล่ะค่ะ Your Fortune เขาก็มองว่ามันก็ไปเรื่อยๆของมันนะ อ่ะ มันก็ไปเรื่อยๆของมัน แต่ก็มีจุดพลิกผันนิดนึง อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ เรื่องของการงานเรื่องของอารมณ์ เข้ามา ที่ ที่ทำให้แบบอาจจะมี ความตกอกตกใจหรือมีความแบบ alert ในฝั่งของเขานิดนึง ที่จะต้องรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้วอะ ฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว ในความสัมพันธ์ ความกลัวขึ้นมาเลยนะคะ ความกลัวความกังวลอาจจะรู้สึกว่า หรือคุณจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาแล้ว หรือเปล่า เพราะเขาเห็นว่าคุณก็ดูจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบ จะมาจุกมาจิกหรือจะมาแบบเรียกร้องอะไรจากเขา ในช่วงหลังๆ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณบางอย่าง และฉันต้องทำอะไรบางอย่าง นี่แหละเป็นจุดที่เขาอะรู้สึกว่าในช่วงของปลายเดือนที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ และมันเป็นจุดที่คุณกับเขาจะมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นในเรื่องของการใช้เวลาการพูดคุยนู่นนั่นนี่กิจกรรมร่วมกันต่างๆก็ตามนะคะ เพราะเขากลัวว่าคุณเนี่ยดูไม่ตามเขาเลย ดูไม่อะไรเขาเลยนะคะ เขากลัวว่าคุณจะไปแบบ หมดฟีลลิ่งกับเขาแล้ว เพราะเขาไม่สนใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Justice สิบไม้เท้า สามเหรียญ The Sun ก็ต้องบอกตรงๆนะ ว่าเขาเองอ่ะก็รู้สึกว่าเขาสนใจตัวเขาเองมากเกินไป ในช่วงหลังๆนี้นะคะ หรือในช่วงเนี้ย ค่อนข้างจะสนใจตัวเอง สนใจกับเป้าหมายของตัวเอง สนใจกับหน้าที่ของตัวเอง จนเพิกเฉยความสัมพันธ์ไปบ้าง เพราะเขามองว่าความสัมพันธ์ก็อยู่ในจุดที่มั่นคงดีแล้ว <coughs> นะคะ มั่นคง everything okay ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน นะคะ จนเพิกเฉยไปบ้าง แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ละเลยขนาดนั้น เขาก็มีพูดคุยถามไถ่ นะคะ ก็มีเทคแคร์ดูแลคุณบ้าง ประปราย อืม นะคะ ก็ดูจะไม่ได้มีใครอื่นนะ Justice เนี่ย นะคะ ฝั่งคุณล่ะ Empress คุณก็โอเคนะ จริงๆแล้วอะก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจหรือไม่ได้ทุกข์ใจอะไรกับการที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เรา เพราะเราค่อนข้างเคยชิน และเราก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบ <coughs> เห็นคุณค่าตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ความมีเสน่ห์ ความเห็นคุณค่าของตัวเอง ความรักตัวเองของคุณที่เป็น Empress เป็นไพ่แม่ เป็นไพ่ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาเนี่ย คือจุดที่ทำให้เขามา คิดได้ แล้วก็มาเกรงอกเกรงใจคุณ นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามเรียกร้อง พยายามทำอะไร พยายามจะพูดหรือสอนอะไรเลย เขาคิดได้เอง เพราะคุณรู้ว่าเขาเองก็มีสมองเหมือนกัน คือทุกคนมีสมองหมด แค่วิธีการ ทำยังไงให้เขาคิดได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งจ้ำจี้จ้ำไชเนี่ย ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาของจริง นะคะ ที่จะทำให้เขาเนี่ย ปฏิบัติตามในสิ่งที่คุณต้องการ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยแม้อยู่นิ่งๆเงียบๆเลยอะสบายๆชิวๆเลยอะเพราะคุณรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็จะมาสนใจคุณเองนะคะ เดี๋ยวเขาก็มาสนใจคุณเองนี่คือแบบความเลิศ ของชาวธาตุไฟมีคู่ในช่วงนี้นะคะ โอเค ไปต่อ ที่บทสรุป อืม คนมีคู่บทสรุปเป็นยังไง The Star บอกเลยว่าช่วงนี้คุณชายมากเลย ทั้งคนปัจจุบัน คนรักปัจจุบันที่มีอยู่ เขาก็จะเห็นถึงความสง่างามของคุณ ถึงแรงดึงดูด ถึงความแบบความมีเสน่ห์ของคุณน่ะ และก็คนใหม่ๆจะเข้ามาสนใจคุณด้วย อันนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขากลัวแหละ ว่าอาจจะมีคนมาสนใจคุณมาอยากจะจีบคุณหรือเปล่า เขาไม่อยากจะเสียคุณไป และไม่อยากให้คุณไปโฟกัสใครคนอื่น แต่บอกเลยว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างจะชิลๆกับความสัมพันธ์ ดีลได้ control ได้แบบ handle กับมันได้ handle กับความสัมพันธ์ได้ เขาจะอยู่ใต้อำนาจของคุณนะคะ playfulness แต่เขาก็จะมา entertain คุณเองนะคะ ด้วยความโรแมนติก ด้วยความแบบความรักความอะไรใดๆก็ตามนะคะ ความมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งให้กับคุณนะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ